สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับตัวโปรแกรม Auto INDICATOR นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนแก้ปัญหานะครับ ในเรื่องของภาษานะครับ หรือว่าฟอนต์มันเพี้ยนๆมันแปลกไปนะครับ ก็จะมาแก้กันนะครับอันดับแรกนะครับ ก็มีตัวอย่างมาให้ดูนะครับ ก็คือจะเป็นประมาณนี้เป็น AA เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ดูแล้วไม่เข้าใจเลย เป็นเพี้ยนๆแปลกๆนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ ก็มาที่โฟลเดอร์นะครับ ตัวโปรแกรม Auto INDICATOR นะครับ แล้วก็มาตัวที่ Resource นะครับเดี๋ยวไปคลิกเข้ามานะครับ แล้วก็มาตรงคำว่า Font นะครับ ก็คือในอุปกรณ์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่า PC เนี่ย Windows ของเราเนี่ย มันยังไม่ได้รู้จักฟอนต์นะครับที่ใช้ในด้านในของโปรแกรมนะครับ ดังนั้นเมื่อโปรแกรมเปิดขึ้นมาแล้วนะมันก็เลยเพี้ยนๆแปลกๆนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้ามานะครับทั้ง 2 ตัวนี้เลยนะครับดับเบิลคลิกเปิดขึ้นมาปุ๊บก็จะได้หน้าแบบนี้ขึ้นมาเนาะจะมีตรงนี้นะครับจะเขียนว่า install อยู่นะครับ ก็คือตัวติดตั้งนะครับ ก็กดไปนะครับแล้วก็กดติดตั้งไปนะครับ ของแอดลงอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วก็ปิดแล้วก็เปิดอันที่ 2 ด้วยนะครับ ก็ดับเบิลคลิกอันที่ 2 ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดติดตั้งไปนะครับ ตัวนี้ install ไปนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เปิดปิดโปรแกรมใหม่ 1 ครั้งนะครับ แล้วทีนี้นะครับ ภาษาด้านในของโปรแกรมเนี่ยนะครับ ก็จะปกตินะครับ ตอนนี้ที่เจอกันเนาะก็จะมีในเรื่องของตัวด้านในนะครับ ด้านในของโปรแกรมมันเพี้ยนๆในเรื่องของอ่านค่าตัวเลขนะครับ เมื่อลงเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะปกตินะครับ เราสามารถดู detail ดูรายละเอียดต่างๆได้นะครับดู detail ดูประวัติการเทรดนี่นั่นนะครับ ก็ดูได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ไม่เพี้ยน โดยปกติก็จะมีตรงส่วนนี้เพี้ยนนะครับอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ โอเค อ่ะ ครับ ก็ประมาณนี้ สวัสดีครับ